เอาไว้ให้น้องจากคนแน่ <laughs> บ่ทันพ่อใหญ่ตั้มดอกคันว่าอยู่หนองบัว พ่อใหญ่ตั้มเลาล่อเบิดหนองบัวแล้ว <laughs> พูดเล่นอย่าไปเข้าใจผิด นะจ๊ะ แล้วก็ไลฟ์สดผ่าฝูงคนไปเลยดีเนาะแล้วก็เดินเดินเดินไป ดีไหม แล้ววันนี้เขาก็จังแบบ ย่างมารถไง <laughs> ดีดี ที่ดูไลฟ์สดอยู่นี้มีใครจะมาหาผมในวันเปิดวงบ้างไหมเนาะนี่เนาะมีบ่เนาะคนสิมาเปิดวง เปิดวงอะเปิดวงเปิดวงเปิดวงอะเปิดวงเปิดวง <laughs> น้ำหอมพี่หอมมากใช่ไหมล่ะ ก็ต้องหอมอยู่แล้วป้า ไปน้ำหอมกลิ่นนี้คือดี <laughs> น้องไปเอาไปไหนล่ะ หลงมนต์มา3 ปีแล้ว แล้วก็จะหลงไปอีกนะผมบอกไว้ก่อนมัน เปิดวงกินอย่าง หมูกรอบเจ้าเฮ็ดมาเลย ค่อยจะรออยู่หน้าห้องเจ้าเฮ็ดมาเลยไอ้ตั้ม เมนูไหนที่คิดว่าบ้านโคกเด็ดที่สุดน่ะ ข่อยคือปวดเหี่ยวแต่เนาะบัดนี้เนาะ น้ำก็บ่มีเด้บัดนี้ ทีมหน้าจอนะอ้าย ทำไมเสื้อไม่มีกระดุม มันตั้งเป็นนะครับอันเสื้อมันมีกระดุมอยู่แต่ว่าผมเนี่ยมันตั้งเป็นเองที่สิบ่ติดกระดุม มีมนต์อีหลีหลงคักซา ขอบคุณครับ พี่ท็อปอายุเท่าใดแล้วคะโอ้ พี่ท็อปอายุไม่หลายแล้วครับ หมูย่างหอมหน้าห้องเนาะโอเค เดียว ครูเพิ่งไปเปิดวงประถมอลังการครับผมมีโอกาสได้เบิ่งอัน ผ่านไลฟ์สดเท่านั้นแหละครับผม <laughs> บ่ได้ไปเบิ่งเลยครับอยากไปเบิ่งอยากไปให้กำลังใจพี่น้องประถมอยู่ ยิ้มหวานค่ะ โลกสดใส ถ้าน้องบ่โสด อ้ายบ่อนุญาตให้จีบ อีหลาครับอีหลาครับอีหลาครับ เมียอ้ายหลับสิโทรกลับไปหาเด้อ อีหลาครับอีหลาครับ อ้ายอยากเจอ โอ้พี่เทนนี่ก็เข้ามาดูเหรอเนี่ย ไม่ทำการทำงานเหรอพี่เทน ฮะ อ้ายครับ <laughs> เอาอีกครับ อ้าย <laughs> สวัสดีน้องเนสครับ ปาร์ตเนสมาตามอ้ายอยู่ใน TikTok เลยเหรอตอนนี้ ทุกคนน้องเนสเนี่ยน้องเนสปรินทร์เนี่ย เป็นคนแต่งเพลงทำโชว์ให้ผมปีนี้นะครับฝากติดตามด้วยครับ แล้วผมจะเข้าห้องอัด master ถ่าย MV ลงช่องให้ทุกคนได้ฟังด้วยครับ ฝากทุกคน รอเข้าไปฟังนะครับ ว่ามันแบบ จะหวาน สะกิดใจทุกคนได้หรือเปล่า จะ ต้มก๋วยจั๊บแซ่บๆมาเด้อโอ้ มื้อเราอยู่บ้านพักน่ะบ่เคยคิดสิเฮ็ดดอกแนวอยู่แนวกินน่ะ บัดมื้อใดที่เราออกมาทางนอกหรือมีภารกิจที่แบบว่าบ่ได้อยู่ในบ้านพักจั่งซี้เฮ็ดซุอย่าง อันนี้ก็บ่เข้าใจคือกัน บ่ได้จ่มดอกข้อยเว้าความจริงแท้ๆว่าๆนี่ล่ะ คือจั่งย้านให้เราได้กินนำเนี่ย คือจั่งย้านเราได้กินนำจั่งซี้ย้านข้อยอิ่มจั่งซี้แหม สายพายุลมตาน ต้มรอบอส แม่สิต้มไปให้ด้วยลูกขอบคุณครับ จุ่มก็บ่ได้กินดอกจ้าบ่เหลือแล้วนั่นออกงานหลาย แต่ข้อยบ่มีงานออกเจ้าก็บ่เฮ็ดให้ข้อยกินดอก อย่ามาทำท่าเว้า ใจประสงค์สร้างบุญพายางมาพ้อเนื้อคู่ น้องนั่งขายปลาทู แก้มตุลูสาวเมืองแม่กลองสวัสดีน้องเฟื่องฟ้าครับ วันนี้ผมมางานหนองบัวลำพูครับ หนองบัวลำภู ไปมีคน เอ้า ทำไมแฟลชไม่ติดอ่ะ มีหยังเราปะเนี่ย เปิดแฟลชแล้วทำไมแฟลชไม่ติดล่ะทีนี้ ผู้ใดเฮ็ดเป็น <laughs> ช่วยบอกผมทีครับ โอเคมาละ นี่เราจะได้ลงรถแล้วเหรอ ประตูหนีบเจ้าของ กุญแจรถอยู่ไหนล่ะทีนี้ นี่คือบรรยากาศข้างล่างนะครับ ผมจะพาทุกคนไป เนาะ มางานยังไงให้เหมือนนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แก้วไหมล่ะ
เอาเลยครับ ชิวไหม คือจังใส่สุดร้องเพลงมายางตลาดนัดนี่แหละ จริงบอกเลยครับ คิดถึงหน้าห้านแล้ว ว่าแต่ เวทีอยู่ไหนเท่านั้นแหละ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอา ผมเดินถูกมา ผมไปเดินมาถูกไหมนี่ ว่าเวทีมันอยู่แถวนี้นะ ผมก็เห็นมีแต่อัน ไหนลองเดินดูหน่อยซิมันเป็นยังไง ทุกคนว่าผมชิลไหม ไกลครับ เพราะว่าเขาไม่มีที่ ให้เราแบบจอดอยู่ แต่เหมือนผมได้ยินเสียงดนตรีแวบๆอยู่นะ ไม่ใช่ล่ะ ชิลเวอร์ บอกเลย มันจะมีอะไรที่ชิลกว่านี้อีกไหม เอาจริง เหมือนเดินมาผิดเลยอะ ใช่ คอยย้ำว่าผิดอีหลี <laughs> คอยย้ำผิดอีหลีพี่น้อง อะไรเนี่ย คนละทาง อันนี้มองเขาแลนแล้วเนี่ย ใครดูไลฟ์สดระเบียบอยู่บอกผมหน่อยว่ามันถึงเพลงแม่ห้างมหาเสน่ห์หรือยัง แค่นั้นเลย กำลังมาเริ่มต้นใหม่ละ กำลังเดินอ้อมมาเริ่มต้นใหม่ตรง แถวๆที่อันจอดรถไว้นะ <laughs> ชิวอะ <coughs> ไหนลองเดินดูตรงนี้ดูซิเผื่อมันใช่ กำลังพยายามครับ อาจจะใช่ตรงนี้ก็ได้นะ อาจจะยังนะ <laughs> อาจจะยังนะ อืม เราเจอนางเอกปีใหม่แล้วแสดงว่าเราก็มีเข้าโครงของความจะใช่
อะไรก็ไม่รู้ค่ะที่เขาฝากมาเดี๋ยวเขาบอกว่า
ฝากให้อ้ายเหรอ
ไอ้รู้อยู่แล้วว่าเขาคือใคร
ฮะ
พูดอย่างนี้ ให้แล้วนะคะ
ครับ น้องปีใหม่
เขาบอกชื่ออยู่ค่ะแต่ว่าหนูลืม
อะไรนะ อะไร
พี่เขาบอกชื่ออยู่ค่ะแต่ว่าหนูลืม
ใช่ไหมเขาคงเขียนไว้ในนี้ขอบคุณมากครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวหนูบอกพี่ท็อปว่าไงคะแต่ว่าพี่ท็อปพี่ไอ้รู้แล้วไอ้รู้อยู่ว่าแบบคุยกันแหละกับไอ้แล้ว ให้แล้วนะคะของฝากนะคะ
สวยจังอ่ะ สวยจัง
ไม่โดนไม้เรียวแล้วใช่ไหมคะ
ไปโดนไม้เลียวแล้วตื่นคนตื่นสาย บ้างบอย สวัสดีครับเอ้า ไม่ได้มาเต้นเหรอ มาเป็นคอสตูมเหรอวะเนี่ย ตอนนี้อยู่หลังเวทีแล้วครับ โอ้หน้าเวทีนั่งดู ปูเสือนั่งดูเหมือน feel แบบ ดูล้ำเรื่องต่อกรเลยครับ โล่งใจด้วยใช่ปะ สยองโบวัชระครับ ไอ้ฝากของไหมนะ
โอเค ไม่มันมองซียูไปยังวะ นั่งแบบว่า สวัสดีพี่น้องครับถ้ากะลี่อยู่แบบว่า
ในความมืดแห้ง
ไม่ต้องขยับเพราะเดี๋ยวมันจะร้อนอยู่นิ่งๆมันจะได้เย็นหน่อยไหม
ไอ้ปวดเหี่ยวเนี่ยว่ามีหอดมองเหี่ยว
ห้องน้ำอยู่วุ้นทั้งนอก
ไกลเลยใช่ไหม
ฮะ คนลิ้นมาสั่น
ใช่ฝนลินจริงๆ
ครับผม
สวัสดีครับ ฝนตกครับพี่จู้ อยู่กับบรรดาพระเอกทั้งหลายครับตอนนี้ น้องๆพระเอกกับผมทั้งหลาย
โอเค ยังรับผิดชอบเรื่องมือหนึ่งเดียวอ่ะกลับขึ้นบ้านเอาไว้นะห้องเดี๋ยวเเคลียร์ให้
น้องฟอส กำลังหาหมองกันเมียนของกันอยู่ฝนมันลิ่น ดีนะที่ไอ้แต่งตัวมาจากรถเนี่ย
เข้ามาเรียนมารับสิ่ง
นั่นเดี๋ยวมาล่ำซิ่งกันหรอ
เปิดตัวแบบว่ารับสิ่งเมื่อผู้บนนี่ไอ้เป็นรัก
แบบจอมองกลางเนี่ย
เออเปิดม่านออกไปก็จังอันนี้นะ ไม่ไหนพี่น้อง
โอ้
โอ้ย พอหอนพอเอามาหอน
เป็นยังไงประสบการณ์ การด้วย
แล้วก็ยุงเยอะมากครับตอนนี้
<laughs>
ปีนขึ้นไปนี่ ใบหมอลำสิ่งเมืองอุบล มาเบิ่งโลดพี่น้อง บัส
เวที
ในรอบจากปีเจ้าไรสดเนี่ย
เหมือนจริง ฮะ
ในรอบไรสดแล้วก็
ในรอบปี
โอ้ยเห็นลายรถถือกล่องไรสดจะเถื่อไหม
บอกว่าผมไลฟ์สดในรอบปี
ไม่เห็นเจ้าไรสดสักที
น้องฟอสครับผม
สวย
ยิ้มหวานมากฟอสอ่ะ หวานปะ บัวเป็นไงบ้าง ว่าไงครับน้องแจน น่ารักดูแลน้องๆผมว่าน้องๆได้ดูแลผมมากกว่านะ <laughs> ยังไม่เห็นหน้าเดียวอยู่นี่ หน้าเดียวผมไม่นั่งเครื่องรถตีหน้าเดียว เนี่ยนี่หน้าเดียวเปลี่ยนสุดอยู่
นิดหน่อย
ถึงแล้วครับ สรุปงานวันนี้คืองานอะไรเนี่ย งานประจำปีเพื่อนใช่ไหม
งานใช่งานประจำปีค่ะแต่ว่าคนเยอะมาก
งานประจำปีครับผม คือบอกได้แค่นี้แหละพอข่อยกับบ่รู้รายละเอียดไปอย่างไปมากกว่านี้